สวัสดีคนราศีพิจิกทุกๆคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Message Tarot by Ta นะคะ ทุกๆคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตาเสมอรวมถึง การที่ทุกๆคนรับชมคลิป การกดไลค์ การกดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks การโอนค่าขนมให้ตา การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการมาดูดวง ซื้อของเสริมดวงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดคิด ที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนจะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเม้าท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ตารู้สึกว่าช่วงนี้ คุณอาจจะอยู่ในโหมดพักร้อนพักผ่อนหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือคุณเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นน่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนเพิ่งลงเรียนภาษา ซึ่งคุณรู้สึกว่า สิ่งเนี้ยที่คุณเรียนอยู่อะ มันจะทำให้คุณมีเงินที่เยอะมากขึ้น หรือทำให้คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น หรือบางคนถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเอง คุณอาจจะกังวลเรื่องของลูกคุณ อ่า อาจจะต้องลูกของคุณอาจจะอยากไปเรียนต่างประเทศ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันต้องเสียเงินก้อนใหญ่แน่ๆเลยนะคะ แต่ถามว่าคุณอยากให้ลูกคุณไปไหม ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าคุณจะ support ลูกคุณ เพราะคุณค่อนข้างที่จะมองเห็นว่า เออ ถ้าลูกอยากจะทำอะไรอะ แล้วถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณก็จะทำให้ หรือถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับลูกเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีโปรเจกต์บางอย่างที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ การ การขายเสื้อผ้าเด็ก การขายของเด็กเนี่ย หรือการขายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับออนไลน์ ที่คุณลงทุนอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันขายได้ดี หรือว่ามันจะทำเงินนะคะ ให้กับคุณได้ อืม ความรู้สึกจากหน้าไพ่สี่ใบนี้ หรือบางคนก็อาจจะอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ แล้วช่วงนี้ก็อาจจะนั่งสมาธิบ่อย อาจจะเป็นนั่งเพื่อใช้กฎแรงดึงดูด หรือว่านั่งเพื่อที่จะทำให้คุณนิ่งมากขึ้น แล้วก็มีสติมากขึ้นก็ได้ บางคนถึงขนาดสวดมนต์ ด้วยก็ได้นะคะ หรือบางคนแบบเพิ่งจะมาแบบ เข้า มีเซนส์อะไรบางอย่าง หรือเข้าเส้นทางทางด้านแบบจักรวาล กฎแรงดึงดูดอะไรแบบนี้ทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่ตารู้สึก มาดูสิ เรื่องไม่คาดคิดในเดือนพฤศจิกายน หรือคุณอาจจะรอเงินอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นอีกมุมหนึ่งนะ เรื่องไม่คาดคิดในเดือนพฤศจิกายนของคนรารา อะไร ของคนราศีพิจิก เรื่องอะไรบ้างจ๊ะ ทำฟรีแลนซ์หรือเปล่า คุณอาจจะ ลองทำบางอย่าง เล่นๆดู เป็นอาชีพเสริม อืม แต่คุณรู้สึกดีกับมันมากๆอะนะคะ คุณรู้สึกดีมากๆ แล้วคุณจะทำสิ่งเนี้ย แล้วมีเงินเก็บเยอะขึ้นด้วย หรือคุณทำมันเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันได้เงินเยอะ ก็ได้ แล้วสิ่งที่ตารู้สึกก็คือว่า ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องแบบฟรีแลนซ์ธุรกิจของคุณเนี่ย ที่คุณจะมีเงินที่เยอะขึ้นน่ะ หมายความว่าคุณจะเจอกับสองคนนี้เนี่ย <coughs> ที่ จะ คุยหรือสื่อสารกับคุณเรื่องเงิน มันอาจจะเป็นในมุมมองไหนดูสิ อุ้ย ไพ่ถ้วยขึ้นมาหมดเลยคุณ อ่ะ โอเค ถ้าคุณยังไม่มีคู่เนี่ย แล้วคุณ มีการมีใครบางคนทักคุณมา ติดต่อคุณมาแบบเพิ่มเพื่อนแบบงงๆ หรือมีใครบางคนที่ อ่ะ คุณไปติดต่อผ่านแอป แอปเลือกคู่ แอปคู่อะนะคะ ระวัง เรื่องของการที่จะมีใครบางคนมา มอบความรู้สึกที่มันดีอะ ให้กับคุณ แต่มันเป็นการขายฝันอะ <coughs> มันไม่จริง แต่เขามาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างก็คือมาเอาเงินคุณนะคะ อันนี้เฉพาะบุคคลนะ มันอาจจะไม่ใช่ทุกคน เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เนี่ยจะมีคนที่ใช้อารมณ์อะ คำว่าใช้อารมณ์คือเขารู้ว่าคุณมีจุดอ่อนอะไรอะ แล้วเขาจะเข้ามาในวันที่คุณรู้สึกแย่ หรือมีบางเรื่องที่มันแย่ๆ คราวนี้ให้มาดูความรู้สึกของตัวเองก่อนว่า สิ่งที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะ คุณอาจจะไปดึงดูดให้คนเหล่านี้เข้ามา คุณกำลังคิดเรื่องอะไร ถ้าคุณเจออะไรแบบนี้ ให้คุณย้อนกลับไปคิดด้วย เอ้ย เรามีพลังงานแบบไหนนะ เราถึงดึงดูดคนแบบนี้เข้ามา เช่น เรามีความกลัว เงินหมดหรือเปล่า หรือเรามีความกลัวบางอย่างในการใช้เงินน่ะ ลงทุนกับอะไรบางอย่าง แล้วเราก็แบบกลัวว่ามันผิดพลาดอะ มันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าคือกฎแรงดึงดูดมันใช้ยากนะ แต่มันจะไม่ยากกับอะไรรู้ไหม มันจะไม่ยากกับความกลัว มันเข้มข้นน่ะ นึกออกใช่ไหมคะ ยิ่งคุณกลัว ยิ่งคุณรู้สึกแย่ แล้วเห็นภาพด้วยนะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะฉะนั้น ให้ระวังเรื่องของคนที่จะมาเอาทรัพย์สินของคุณไป ข้อแรก ข้อสอง หรือมีบางคนจะให้คุณไปลงทุนนี่ก็ระวังด้วย หรือมีอีกเรื่องหนึ่ง คุณอาจจะไปเจอใครบางคนที่คุณไว้ใจเขาได้ ต้องไว้ใจได้จริงๆนะ แล้วเขามาชวนคุณไปลงทุน คือคุณต้องรู้ลึกกับตรงนั้นก่อนนะคะ หมายความว่า เอ้ย รู้ด้านนี้แล้วเนี่ย แล้วยังไม่แน่นเนี่ย ตาจะไม่แนะนำให้คุณไปลงทุนนะ คือถ้าจะมาพูดว่า เฮ้ย ลงอันนี้ได้เท่านี้เนี่ย ตาจะบอกเลยว่ามันดูง่ายไป อะไรที่มันดูง่ายๆ มันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นนะคะ เพราะตาก็โดนมาแล้ว ระวังด้วยนะทุกคน สองก็คือว่ามันอาจจะมีคนที่เข้าหาคุณโดยหวังผลประโยชน์บางอย่างอะ เนี่ย อาจจะหน้าตาดีเลยแบบ อุ้ย ธาตุน้ำอะ หน้าตาดี มีเงิน ดูภูมิฐาน ดูแบบสเปคเลย สเปคฉันเลยอะไรเงี้ย ให้ระวังไว้ก่อน สองก็คือคุณอาจจะฝันถึงใครบางคนน่ะ แล้วคุณได้เจอกับเขาผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าคุณโสดมานานนะ อืม มีสิทธิ์ สองก็คือว่าคุณจะหยิบความฝันของคุณอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มาลงมือทำอย่างมีความสุข เห็นไหมว่าแปลได้หลายเรื่องมาก คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งเนี้ย แต่ไม่ได้ทำมา คือคิดไว้นานละ แต่ไม่ได้ทำ แต่มาลงมือทำเนี่ย แบบ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นปีเนี้ย มันต้องมีเรื่องดีๆแน่เลย ได้เงินโบนัส แล้วก็เอาโบนัสไปลงทุน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่ตารู้สึกนะ เรื่องไม่คาดคิดเนี่ย ว้าว เกิดซันขึ้นน่ะ อืม บางคนจะได้เงินที่รออยู่ หรือบางคนจะได้ก่อตั้งธุรกิจ หรือมั่น หรือบางคนจะได้งาน ถ้าสมมุติคุณสมัครงานอยู่ คนที่จะมาสัมภาษณ์คุณคืออาจจะเป็นคนนี้อะค่ะ แต่เขาเป็นคนใจดีนะ แต่ความใจดีของเขาตารู้สึกว่าเขาอาจจะแบบเนียบอะ เนียบ เนียบทุกระเบียบนิ้วอะไรอย่างเงี้ย หมายความว่า <tsk> งานก็คืองาน ฉันแบบชอบคนรอบคอบ ฉันชอบคนเก่งอะไรเงี้ย เขาก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ อืม คุณอาจจะได้งาน หรือมันมีบางเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเอง ถ้าคุณทำธุรกิจ อาจจะเป็นใครที่มาร่วมหุ้นลงทุนด้วย พาร์ทเนอร์ธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ แต่ตามองเห็นว่ามันจะผ่านไปได้ดีๆนะ The Sun ขึ้นมา คราวนี้ไพ่อาจจะแนะนำว่าให้คุณลองพลิกมุมมองบางอย่างดู เพื่อให้คุณได้เติบโตทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นอีกช่องทางหนึ่งหรือมากกว่าเดิมอะ เหมือนกับเขาจะแนะนำว่าสมมุติถ้าคุณทำธุรกิจ อยากให้คุณคิดแบรนด์ อ่า ของใหม่ๆ หรือว่าโปรโมชั่นใหม่ๆ ในมุมกลับดูซิ มันจะได้เพิ่มยอดขายให้กับคุณนะ ตามองเห็นว่าคุณจะสามารถเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจของคุณเนี่ย หรือแม้กระทั่งว่าคุณจะทำงานอะ แล้วคุณมีอย่างอื่นทำด้วยเนี่ย เป็นอาชีพเสริมของคุณเนี่ย คุณก็จะได้เงินจากตรงนี้มาด้วยนะคะ อืม มาดูสิ ลงลึกกันหน่อย หรือบางคนจะได้แต่งงานหรือเปล่า ยินดีด้วยนะคะ บางคนเอาเงินไปเสียกับงานแต่ง เออ มาดูสิ เรื่องไม่คาดคิดของคนราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายน เรื่องงานเป็นยังไงคะ คุณจะต้องไปสอนเด็กหรือเปล่า อาจจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะ เรื่องงานนะคะ เป็นคนที่เหมือนจะดีหรือเปล่า อาจจะเด็กกว่าคุณ หรืออาจจะอายุเท่าคุณ แต่คุณอาจจะไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดได้ ระวังด้วยนะคะ คนบางคนที่ เหมือนจะดีต่อหน้าแต่ลับหลังไม่ดีอะมีนะ คือใส่หน้ากากอยู่ เนี่ย สองคนนี้ เด็กกว่าหรือเท่ากัน แต่ให้คุณอย่าไปดึงดูดมันมา ตาบอกเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกลัวไปก่อน หรือให้คุณคิดไม่ดีไปก่อนนะคะ แต่บอกเพื่อให้ระวังว่าอย่าไปคิดถึงมัน มันจะไม่เกิด ถ้าคุณไม่ไป อินเทน หรือเข้มข้นกับมัน อันนี้นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาแค่เตือนเท่านั้น หรือ มันอาจจะมีใครที่พูดกับคุณแบบอย่างหนึ่งแล้วไปพูดกับคนอื่นอีกอย่างหนึ่งมันไม่ตรงกันน่ะ มันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการทำงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังตัวเองเป็นหลักคือสื่อสารอะไรให้มีหลักฐานด้วยนะคะ อย่าไปสื่อสารปากเปล่านะ อืม เรื่องนี้นะคะ มาดูสิ เรื่องของ ความรัก คนราศีพิจิกจ้ะ อุ้ย อุ้ย เรื่องของความรักค่ะ โอ้ ออกมาเป็น The Sun อืม มันมีระวังบางคนที่หลอกให้รักด้วยนะคะ อืม มันเหมือนกับว่าจะโดนใครฉวยโอกาสในช่วงจังหวะที่แบบ อ่อนแอของคุณน่ะ เออ เนี่ย เรื่องนี้ยังอยู่ในหัวตาอยู่ ยัง ยังเห็นตามหน้าไพ่อยู่ คราวนี้อ่ะ คุณจะเปล่งประกายมากๆ หรือว่าสนุกสนานมากๆในเดือนหน้าแล้วแบบ ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะไปดึงดูดใครบางคนให้มาขายขนมจีบคุณก็ได้นะคะ ถ้าเป็นทางกายภาพเนาะ แต่ถ้าเป็นทางออนไลน์เนี่ย ให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหรือว่าเชื่อหูไว้หู นึกออกใช่ไหมคะ ระวังด้วยเรื่องออนไลน์ คราวนี้อ่ะ บางคนน่ะ อาจจะรู้สึก อึดอัดกับบางเรื่อง เช่น มันเป็นความรู้สึกที่มีอยู่แล้วอะ ที่เขาไม่ตรงตามใจคุณในบางมุมอะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเปลี่ยนใครไม่ได้ เราเปลี่ยนที่ตัวเราเองได้เท่านั้น แต่ถามว่าเออคนมีคู่เป็นยังไง คุณจะเหมือนกับ ช่วยกันหาเงิน หรือมองหาช่องทาง ไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับมันสตรัคอยู่ มันติดกับอยู่อะ มันดูไม่โฟลว์อะค่ะ ถ้ามีคู่นะ แต่ถ้าไม่มีอะ คุณจะโคตรโดดเด่นเลย ในเดือนหน้าในเรื่องของความรัก การเป็นตัวเองของคุณมันจะไปกระแทกใครบางคนแล้วแบบ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์อะ เออ เขารู้สึกดีกับคุณอะนะคะ นี่นะ นี่คือความรักของคุณ เป็นไปได้ไหมว่าจะมีใครมาจีบคุณ อาจจะมีสักคนหนึ่งอะ ถ้าไม่ใช่ออนไลน์นะ แต่ถ้าไม่ใช่คือออนไลน์ เนี่ย คุณดูแบบ ดูมีเสน่ห์อะ ดูใจดี ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ระวังคนที่จะมาหาผลประโยชน์จากคุณด้วย ถ้าคุณเป็นสายเปย์นะ ระวังเรื่องนี้นะคะ ความโดดเด่นของคุณจะเป็นปัญหาของคุณได้ มาดูเรื่องเงินสิ เงิน ของคนราศีพิจิกจ้ะ เนี่ย คุณจะได้เงินที่ตาบอก คุณจะได้เงินจากความเจ็บปวด หรือจากการหย่าร้างหรือเปล่า หรือสิทธิของคุณหรือเปล่า อันนี้พูดไปก่อนนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เป็นเป็นพลังงานเฉพาะบุคคล เรื่องเงินอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะ แบบหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะหมายความว่า คุณอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินกับคนในครอบครัว หรือคนที่คุณรักอะ ระวังเรื่องนี้ด้วย หรือคุณต้องเสียออกไปอะ อะ สมมุติที่ตาไปเตือนว่า เอ้ย มันจะมีคนมาหลอกคุณหรือแบบเป็นสแกมเมอร์นะ มันอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะคะ ที่โดนหลอกอะ แล้วคุณจะต้องไปรับผิดชอบหรือไปช่วยเขาอะ อืม อันเนี้ย ก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่แบบว่า อ่า ไม่รู้นะ อันนี้พูดก่อนก็คือว่าบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันมี พฤติกรรมอะไรบ้าง คุยกันเรื่องนี้แบบจริงจัง แต่ สิ่งที่ตาพูดเนี่ย ตาแนะนำนะคะ ตาไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะ อันนี้แยกกันก่อน ไพ่แค่ขึ้นมาแนะนำ สองก็คือว่า แค่ไปพูดคุยกันว่าในทิศทาง เออ อย่าไปเชื่อนู่นนี่นั่นเนี่ย แต่เป็นในมุมมองที่เชิงบวก ไม่ใช่ว่าไปพูดเพื่อที่แบบ หุย มันจะมาเมื่อไหร่ มันจะเกิดเมื่อไหร่ มันเกิดแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมว่าความกลัว ความกังวลจะดึงดูดมาไวนะคะ ก็อาจจะต้องมีเรื่องให้เสียเงินกับคนในครอบครัว หรือเสียเพื่อคนอื่นเนี่ยแหละ ดูบทสรุปกันหน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกว่าอะไร ชีวิตต้องสู้นะคะ คนราศีพิจิกบอกสู้มาทุกปีเลย ไม่ว่าราศีไหนก็ต้องสู้ทุกคน ไม่ใช่ราศีพิจิกราศีเดียวนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเพื่อที่จะทำความฝันให้เป็นจริง มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลัก อ่า บางคนเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดในเรื่องงาน ประชุมบ่อย หัวหน้าก็จู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือความฝันบางอย่างที่คุณรู้สึกจะทำเนี่ย คุณจะหยิบมาทำในเดือนพฤศจิกายน หรือวางแผนตั้งแต่เดือนนี้ล่ะ แล้วก็คุณอยู่ในระดับที่สูงแล้ว เจ็ดไม้เท้าเนี่ย เก่งแล้ว เก่งมากด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลาทะเลาะกับใครที่ไม่จำเป็นนะคะ อยู่ในจุดที่คุณอยู่นี่แหละ แล้วก็ไปพัฒนาตัวเอง เพื่อให้คุณได้ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ แต่มันต้องมีสมดุลด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเราสำเร็จแล้วเราไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยอะค่ะ เราต้องเห็นว่าเออครอบครัวยินดีกับเราหรืออะไรเงี้ยค่ะ ต่อสู้แล้วมีสมดุลด้วย นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก แล้วไพ่ Oracle อยากบอกว่าอะไรคะคนน่ากลัวกับผี เห็นไหมที่ตาบอกอะ ระวังคนที่หิวด้วยนะคะ ที่จะมาหาผลประโยชน์จากคุณเนี่ย คุณจะมีนาทีทองของชีวิตเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ มันอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีก่อน เพื่อให้คุณได้เจอกับจุดที่คุณมีสติมีสมาธิแล้วก็เยียวยา แต่มันจะดีมากขึ้นหลังจากที่คุณเจอกับเรื่องไม่ดี อันนี้ อันนี้ confirm นะคะ อืม และว้าว สุดยอดเลยอะ ในเดือนพฤศจิกายนน่ะ ไพ่บอกว่ามันจะเป็นจุดไคลแม็กซ์อะ ที่สุดของคุณที่มันร้อนแรงมากๆนะคะ อันนี้ไพ่ราศีเมษเนาะ มันจะมีความร้อนแรงของการที่คุณเจอ แต่ที่ตาบอกว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้นแล้ว อันนี้คือจุดพีคสุด จุดไคลแม็กซ์ของคุณสุดๆละ และหลังจากจบนะ เห็นไหมไพ่ต่อเนื่องกันสุดๆ เขากำลังบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะมาถึง เพราะฉะนั้นคิดบวกไว้ก่อน เรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเพื่อสอนเราว่ามีเรื่องที่ดีกว่ารอคุณอยู่เสมอ นั่นคือหนังสือเล่มหนึ่งที่มันไม่ดีที่คุณจะต้องผ่านด่าน แล้วก็จำกัดกำจัดมันทิ้งไป เพื่อเจอเล่มใหม่ที่ดีกว่าเดิม นั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวไม่คาดคิดของคนราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตาก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนเสมอที่ Support ตาทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอให้คิดว่าโลกนี้ก็เหมือนเกมเกมหนึ่งที่คุณจะต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กัน แล้วก็รักทุกคนเสมอนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ